สวัสดีครับเฮีย คือผมไม่ต้องพูด กูรับเรื่องมาละ ไม่หนักจริง มึงคงไม่หน้าด้านมานัดเจอกูตัวต่อตัวแบบนี้หรอกไปเชลซี ขอบคุณนะครับเฮีย ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ได้ข่าวว่าเฮียคือวงในที่ใช้เส้นสายเป็นเบอร์หนึ่งของย่านนี้ เส้นสายมันไม่ใช่แค่ข้อตกลง แต่มันคือจิตวิญญาณ ถ้าไม่ใช่กู ก็ไม่มีใครวิ่งเต้นไปถึงรอบลึกได้หรอก จะขออะไรอะ ฟีฟ่าเวิลด์คัพเฮีย คือรอบนี้ผมอยากขอทางสะดวกสะดวก ไม่แข็ง ไม่หนัก ไม่เจอตัวใหญ่ เน้นเดินสะดวกก็พอครับ <laughs> ทางลัดนี่หว่า และที่ผ่านมาเป็นไง ก็ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มมาถึงตอนนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูเลยครับอ้าวทำไมอ่ะ โอ้โหเฮียเตะเกือบเช้า ใครไหวไปก่อนเลยครับ ผมไม่ไหวเฮีย เสียงนกร้องหน้าบ้านดังกว่าเสียงนกหวีดในเกมอีกครับไอ้นี่สายดูไฮไลท์นี่หว่า แบ่งกลุ่มที่เล่นมาไม่เท่าไหร่ ผมไปแพ้ฟลาเมงโก้มา แม่งปากดีได้แชมป์กลุ่ม เข้าไปโซนขวาเจอบาเยิร์นตบร่วงเลย แล้วมึงอะเบนฟิก้าเฮีย สบายๆ 4 เม็ด ผมเข้ารอบ 8 แล้วครับ ฝั่งมึงมีแข็งๆก็ 2 ตัว งูใหญ่อินเตอร์ กับเรือใบสีฟ้า เพื่อนรักโรงเรียนมึง ทำยังไงได้บ้างอะเฮีย ผมยังไม่อยากเจอมัน ปล่อยผมไปก่อนได้ไหม เรื่องนี้มันไม่ได้ขึ้นกับมึง มันขึ้นกับไอ้แข็ง 2 ตัวนี้มากกว่า รองแชมป์ยูฟ่ากับตัวตึงพรีเมียร์ลีก โอ้ กูจะเอาอะไรไปสู้ลำพังเกมกูยังเล่นกลางอยู่เลย <laughs> ใจเย็นๆเฮียขอกริ้งเดียว รู้เรื่อง ฮัลโหล นี่เฮียเอง มึงปล่อยยักษ์สองตัวมาผิดฝั่งเปล่าวะ ฮะ ไอ้พวกเต็งๆโหดๆทำไมไม่ยัดไปฝั่งขวาให้หมด จะมาแปดเปื้อนตรงนี้ทำไม ก็ให้มันตัดกันไป เส้นใหญ่สุดๆ น่าเคารพนับถือ ปล่อยฝั่งซ้ายให้เป็นไอ้ตัวเล็กๆอ่อนๆ มันไปตัดกันเอง เอาพูดง่ายๆนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยเฮียขอ ปล่อยหมูปล่อยไก่ก็ต้องปล่อยในเล้าเดียวกัน ฝั่งขวามึงก็ไปดูระดับวัวกระทิง ชนกันเทพๆก็ตบกันนู่น เอ้า นี่กูเป็นแค่หมูฝั่งซ้ายเหรอวะเนี่ย เออแค่นี้ อย่าให้กูโมโหอีก ตบอินเตอร์ ตบแมนซีให้ร่วงๆไป จะได้เหลือหมูหมูไว้ตบในคอกกันเอง <laughs> เมื่อกี้คือเฮียช่วยผมหรือเฮียหลอกด่าผมอะครับ ผมไม่ใช่หมูนะ มึงอยากเข้าไหมรอบลึกๆอะฮะ อยากใช้เส้นไหม ถ้าอยากก็อยู่เฉยๆ กูเคลียร์ให้ หรือถ้าไม่อยากกูเอาพาเมรัสจากอเมริกาใต้ตบมึงหายไปเลยก็ได้นะ ขอโทษครับเฮีย ขอไปต่อครับ ขอไปต่อ <laughs> ทีนี้รอบ 8 ฝั่งซ้ายแบบมึงก็ทางสะดวกแล้วนะ เหลือแต่ทีมอเมริกาใต้กับอัลฮิลาลมาสู้กันเอง โจ๊กหมูหม้อเดียวกัน แล้วฝั่งขวาครับ เหลือใครบ้าง นัดหน้าปารีสเจอกับบาเยิร์น ดอร์ทมุนด์กับมาดริด โอ้โหแข่งโป๊กเลยเฮีย <laughs> เอาเว้ย ตัดกันไปเว้ย เหนื่อยกันไปพี่น้อง ไม่เป็นไร กูสบายแล้ว ปล่อยกูทางสะดวกชิวๆไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ว่ากูเส้นแล้ว มึงยังแพ้อีกนะ หมูมันไม่ประมาทหมูด้วยกันหรอก ขนาดเรือใบเพื่อนมึงยังไม่รอด ขอบคุณครับเฮีย